ครับ วันนี้วันที่สี่ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมได้ยินเหมือนมีการคุยกันว่า มันต้องเปิดแบบนี้นะครับ เปิดแบบไม่ให้มันรู้ตัวนะฮะ คล้ายๆกับว่าอยากเปิดผม หาว่าผมไม่ยอมพูด เปิดแบบไหน เปิดไม่ให้ผมรู้ตัว นะฮะ แล้วก็มีการปั่นใช้ระบบในการปั่นเยอะมาก ปั่นในหัวปั่นตามตัว จี้มาในแก้วหูนะ ซึ่งมันเป็นเสียงที่ชัดมาก เป็นการเหมือนเหมือนจี้มาในแก้วหู ทั้งที่มีตัวเส้น เหมือนเส้นใยแก้ว อยู่ตรงกลางสมองผมนะ เหมือนเป็นเส้นสนามไฟฟ้า และการควบคุมตัวผมเนี่ย เหมือนการกดสัญญาณวิทยุ กดสัญญาณมือถือของประชาชน ประชาชนเขาก็ตกใจ เขาบอกว่าให้ถอยออกไปไอ้คลื่น วี ทู เค อะไรประมาณนี้นะฮะ เขาบอกว่า คือผมจะพูดแต่เรื่องคลื่นเสียง วี ทู เค คลื่นคลื่นอะไรประมาณเนี้ย พอผมเข้าไปใกล้มือถือหรือวิทยุของคนเนี่ย เขาก็จะแกล้งกันว่าไอ้เบนคลื่น วี ทู เค มึงมากดสัญญาณวิทยุเขาเนี่ย ผมก็เดินออก พอผมเดินออกสัญญาณมันก็มา พอเดินเข้าใช้ตัวเองในการกด คล้ายกดตัวเองให้อ่อนลง เหมือนต้องควบคุมตัวเองให้อ่อนลง แล้วก็ไปกดโดนสัญญาณวิทยุ เอฟ เอ็ม กับ เอ เอ็ม แล้วก็กดสัญญาณมือถือของคน เขาปั่นผมบอกว่าเป็นเพราะมึงไม่อยาก เออเป็นเพราะมึงไม่ยอมพูด กูจำเป็นต้องทำอย่างนี้ นะ หาว่าผมไม่ยอมพูด เกี่ยวกับเส้นทางถวายความปลอดภัย ก่อนจะเป็นเส้นทางผ่านพระองค์ท่าน และผมเอาเรื่องนี้ไปถามทางหน่วยงานสื่อสาร หน่วยงานสื่อสารบอกว่าเป็นพระมหากษัตริย์จริงๆ คือผมเห็นพระมหากษัตริย์ในดวงตา ผมไม่อยากจะพูด แต่มีการปั่นให้ผมพูด มีการปั่นให้ผมพูดถึงเห็นนะ เหมือนเอ่อการเปิดเส้นทาง การจัดระเบียบตัว การจัดระเบียบตัวก่อนจะเป็นเส้นทางผ่านของในหลวงพระองค์ท่าน ของพระราชินีพระองค์ท่าน หรือระบบการใช้งานของพระองค์หญิงที่สื่อสารผ่านการพูดเฉพาะ นะคล้ายวันการสถาปนา และระบบบางระบบนั้นผมยังใช้งานไม่ได้ เหมือนคนกำลังจะเกิดอุบัติเหตุนะ เหมือนเหมือนคนกำลังจะเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย แล้วก็ เออ มันมันยังใช้ไม่ได้ จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นต้องเสียชีวิต แล้วก็ช่วยเหลือไม่ได้นะ ปกติระบบมันจะอยู่ในตัวมาตั้งแต่เกิด แต่พอได้ยินเสร็จ เหมือนมีคนเอาของผมออกไป แล้วก็เหมือนยึด แล้วก็เหมือนยึดเอ่อ ระบบผมนะ แล้วก็มันยึดระบบผมเอาไปใช้งาน ต่างๆ มีการปั่นเปิดว่าเอ๊ะก่อนจะเป็นเส้นทางผ่านพระราชินีพระมหากษัตริย์พระองค์ท่าน จะมีองค์ราชองครักษ์ จะมีราชองครักษ์นั้นคอยควบคุมตัวแต่ละตัว ก่อนเส้นทางผ่านพระองค์ท่าน ก็มีการปั่นเปิดและขู่ผมว่าไม่ยอมพูด